มาแล้วส่งอย่าล่อไป อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจอ๋อตัวแป้งเอ้ยตัวเดียวกันตกใจเลยเมื่อกี้อะไรเนี่ย เอาเลี้ยงอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษโอ้โหขอจับนี้จับหน่อยก็ไม่ได้ เราไม่ต้องใช้ปืนก็ได้เราใช้ โอ้โหเป็นไงโหดไหมล่ะ
สุดยอดว่ะพี่
ธรรมดาพี่อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยเป็นไงล่ะไม่ยงไม่ยิงแล้วจับฟันแม่ง เฮ้ยโดนบอดฆ่าเฮีย มันแรงจังวะ เฮ้ยรถสีแดงเป็นนี่นี่หว่าเดดพูลก็ถ้าไม่กระตกนี้เราก็ต้องฆ่ายับเลยอันนี้ขอ warm ก่อนนะ อย่าเพิ่งคาดหวังเคปะเวลาออกกำลังกายอะเราก็ต้อง warm up กันก่อนโอ้โหเปิดมาก็จะเจอกล่องเลยโอ้โหแสดงว่ามีแววจะ win อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้อะไรวะหาไม่เจอได้ไงวะเอา warm ก่อน warm ก่อนโอเคใจเย็น เอาโลกเฮ้ยเฮ้ยทางไหนวะเดี๋ยวทางไหน โอ้โห หลับไปดีหลับไปดี ยืนแบบนี้นะ ก็ต้องสั่งเวยกันซะหน่อยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะหาไม่เจออยู่ไหนวะต่างคนต่างเดินเปล่าวะในแบบเนี้ยเราอยู่ข้างบนแหละได้เปรียบกว่าใจเย็นตอนนี้ก็เป็นซานตาคลอสแล้วนะครับ ขึ้นดูราคาอย่างเดียวว่าบอทแหละถ้ามันจะขนาดเนี้ยถ้ามันจะแบบว่าเดินไปเดินมาขนาดเนี้ยหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ อะไรจะพังอะไรจะพังอะไรจะพัง อุ้ยอุ้ยบอทแน่นอนแบบนี้บอทแน่นอนนะแบบนี้บอทแน่นอนนะเฮ้ยเสียงอยู่แถวนี้ โอ้เกือบตายนะบอกเลยช็อตเมื่อกี้ โอ้โหไม่มีกรงมีเกาะอะไรให้เลยว่ะ นี่มันโลกอะไรวะเนี่ยฮะ เอาเกาะมาเฮ้ยอะไรอะ เอ้ยมีปลาด้วยว่ะ มาทำอะไร โอ้โหเฟี้ยวนะครับขอปุ๊บได้ปั๊บเลยเอาเกาะมา แล้วเวลาขออะไรครับเราก็จะไม่ได้อย่างนั้นนะเป็นเรื่องปกติ ของเกมเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นเขาอยู่นู่นอยู่นู่น เราอุ้ย ไปแล้วครับเก็บหนึ่งศพ อย่างรวดเร็วเฮ้ย มาแล้วส่งอย่าล่อไป อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจอ๋อตัวแป้งเอ้ยตัวเดียวกันตกใจเลยเมื่อกี้อะไรวะโชว์เลยโชว์สิ่งหลงแล้วเมื่อกี้ นี่โอ้ยหนีไปนู่นเดี๋ยวตามไปตามไป ดูแลโดนฆ่าแทนนะตามไปแบบเนี้ย คือกูยิงก่อนได้ไหมมึงจะสร้างอะไรวะสร้างทำไมวะสร้างก็ไม่เป็นก็พยายามสร้าง <laughs> ไม่มันเป็นอย่างนี้ อะไรเนี่ย เอาเลี้ยงอุ้ยโทษโอ้โหขอจับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้จับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้นะขี้ห่วงนะพวกเนี้ยเอาคุณจะอุ้ยไข่โชว์ อะไรไหนดูซิเอา โอ้โหจบเลยอุ้ยกล่องนี้เหมือนจะดีนะครับ แล้วมันก็ดีจริงๆด้วยนะบอกเลยว่า ยิงไส้แตกช็อตนี้ อุ้ย อุ้ยยิงไม่ทัน โอ้โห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 มาที่เป็นฝูงเลยว่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปสมทบกับน้องเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะตายซะก่อนนะเราต้องไปช่วยเขาหน่อย โอ้โหเป็นฝูงเลยว่ะชิบหายละ เอาปืนหน่อย ปืนอะไรก็ไม่มีมันอยู่ข้างบนนี่ว่ะ ไม่มีปืนสักอันให้กู แม่มเออแบบนี้จบ เราไม่ต้องใช้ปืนก็ได้เราใช้ โอ้โหเป็นไงโหดไหมล่ะ
สุดยอดว่ะพี่
ธรรมดาพี่อะ ธรรมดาน้องพี่ใช้ปืนพี่ก็คิดบางทีพี่ก็โกงไปนะใช้ปืนแข่งกับคนธรรมดาอะไรแบบเนี้ยก็เอาที่ทุบตีแล้วกันแต่พี่ขอปืนนะขอ เป็นไง ก็โชว์โหดเลยนะ <laughs> ไม่มีปืนก็เอาขวานตีแม่งเลยแม่งโคตรน่าอายผมบอกเลยแม่งตายแบบเนี้ย เอ้า ไม่ได้เรา warm ก่อน
เออวอร์ม
เรา warm ครับเรา warm ยังไม่เอาจริงเมื่อกี้น้องจะเป็นผู้ถูกเลือกนะครับรู้สึกว่ากระสุนทั้งหมดจะไปลงที่น้องเขาเกือบหมดเลยนะ เนื่องจากว่า skin น้องเขามันโดดเด่นนะครับ คนอื่นเขาจะหมั่นไส้ใช่ไหมเฮ้ยปืนอะไรเนี่ย ปืนนี้เหมือนจะไม่ค่อยจำเป็นนะ คือเราเลือดไม่ลดไงประเด็นเราไม่ค่อยตายอ่ะไอพวกเพิ่มลงเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าโยนทิ้งให้อ่ะโยนทิ้งลงอ่างแล้วกันนะครับ มาครับไอ้ล่มแห่งความซวยนะครับใครดูตอนที่แล้วบ้างครับได้อะไรเละทุกทีเลย ฟันเลยโอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะเก็บไว้หน่อยแล้วกันครับมันดูแล้วเป็นของ ที่แรพอสมควรไหนมันกดค้างไงวะเวลาสร้างไหนดูดิไหนวะแป๊บกดค้างเหรอ เอ้ย แล้วก็ไม่รู้กูก็กดแบบจิ้มทีนึงซะ <laughs> ต้องบอกเลยครับตอนนี้ พวกมึงตายกันแน่บอกเลยนะไม่รอดกันแล้ว มาลมไม่ดีฟันเสาทิ้งแม่มเลย ขวางทางได้ไง กัน ปุ๊บซ้อมก่อนเวลาโดนยิง
พี่สร้างให้ผมดูหน่อย
โอ้นี้แบบเร็วโคตรแรงอะบอกเลย last shot แม้แต่ต้นไม้ก็ยัง last นะครับ โอ้โหเร็วเกิน อุ้ยเดี๋ยว
สวยพี่สวย
พี่สร้างไม่เก่งแต่พี่ยิงหัวทุกดอกนะน้อง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำอะไรได้วะเฮ้ย ไหนลองดูว่าทะลวงบ้านได้เปล่า อ่ะแค่เนี้ยอันนี้ครับน้องเขาชวนไปทำอะไรกันใต้ดินไม่รู้เอาเป็นว่าผมจะตามน้องเขานะครับตอนนี้เราวับมาไหนเนี่ย เฮ้ยซ้อมก่อนไปแล้ว
พี่อยากได้อะไรปะ
โอ้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรสามารถทำลายหมีพวกนี้ได้
ลมอย่างเก่าเลย
ฆ่าหมียังไม่ตายเลย นะครับ แม่งเอ้ย โอ้ยมันชุบนานแท้ ชุบเรียบร้อย
ขอบคุณมากพี่ขอบ
โอ้โหบอกเลยครับตอนนี้ผมสร้างอะไรไม่ได้แล้วสร้างอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ต้องวิ่งตามน้องอย่างเดียวละพี่ไม่มีอะไรให้สร้างแล้วน้องไปเลยพี่ตามไป พี่ผายโดนขัง เดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้โหทางไหนบ้างวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โหตายเลยว่ะอ้าวน้องไปแล้วเหรออ้าวน้องแพ้แล้วเหรอโอ้โหไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ฮะ ได้ยินผมไหมฮะ
ได้ยินครับไงครับเดี๋ยวบอกน้องเขาบอกเขาเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแบกน้องเขาทั้ง3คนเลยแล้วกันเดี๋ยวจะให้น้องเขา
พี่ไหวแล้ว
วิ่งไปวิ่งมาในแบบน้องวิ่งไปวิ่งมาก็พอเดี๋ยวพี่แบกเองอย่าตายโดนฝนตายแล้วกัน นี่ โอ้เปลี่ยนปืนก่อน โอ้จะตายแล้วเฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันก่อน ฆ่ามันโอ้โหมีอีกตัวไม่มีอาวุธฆ่ามันฆ่ามันโอ้ เป็นไงพี่อยากทดสอบความสามารถน้องๆเฉยๆไม่มีอะไรหรอก โอ้โหดื่มน้ำด้วยดื่มน้ำใจเย็นน้องค่อยดื่มทีหลังได้ หมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า
พี่ ดื่มน้ำยาดื่มน้ำยา ยาห้องน้ำ
ที่ดื่มโคเคนฟันหน่อย
พูดซะไม่อยากดื่มเลยบอกให้ดื่มน้ำยาห้องน้ำนะครับพูดซะแบบว่าอยากจะโยนทิ้งกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าน้ำยาห้องน้ำมันเพิ่มเลือดได้อยู่ตอนนี้ก็กินกินไปเถอะครับ <laughs> แต่ว่า แล้วกูทำอะไรกู กูทำอะไรกับกูวะเนี่ย โคตรปั่นเลยไอ้เหี้ยอ้าวฆ่าได้เฉยนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วก็ รอดูอ้าวหลับเลยแม่เหมยเมื่อกี้พี่มีกระสุนนะแต่พี่เอาจอบตีเขานะไม่รู้เป็นโรคอะไรเมื่อกี้
ไหนครับพี่ลงไหนครับ
น้องนำเลยครับแพ้ได้โทษน้อง เนี่ยโทษความผิดให้เด็กนะครับ
โอ้ขอบคุณครับที่โทษผม
แพ้นะครับไม่มีความผิดเรานะครับเราถูกเสมอ อันนี้ก็มีศัตรูไหม ไม่มี ไม่น่ามีโอ้โหเซ็งเป็ดเลยใครพาลงวะเนี่ยไม่มันเลยแบบเนี้ยไม่มันเลยนะแบบไม่มีเหยื่อมาให้ยิงแล้วกูก็ได้ปืนพกอีกแล้ว
พี่มี
ต้องบอกว่ามอบแล้วกัน แล้วสักพักโดนบาซูก้ายิงนะครับตายห่าหมดในนี้เลยนะ โอ้โห มันเถื่อนกันจังวะ ลาก่อย หลับหมดเลยทุบได้นี่หว่าพังเข้าไปเลยถ้าแบบเนี้ย อ้าวทุบไม่ได้ทุบได้แค่นี้ที่ไหนวะเนี่ย อ้าวพี่วาร์ปเฉยเลยว่ะ ประตูได้ปะ เพิ่มความเนียนนิดหน่อยเพิ่มความเนียนนิดหน่อย โอ้ได้ปืนนี้มาบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกปืนนี้ เอาตัวนี้ก่อนเลยกันทดสอบความแม่นก่อน โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จากไหนวะน่ะ เอาประตูเข้าไม่ได้อีก ที่ผ่ายละตายไปหนึ่งละลองให้น้องเขาบอกครับผมก็มาเดินเล่นแถวไหนก็ไม่รู้นะงง โอ้ใครหลับเนี่ย
ผมเองครับผม
รีบไปไหนรีบหลับไปไหนโอ้หลับสองเลยนี่หว่า นี่เป็นไงสเต็ปการสร้างอ๋อไม่รู้เลยนะว่ามีใครอยู่อ้าวอีกคนนึงอ่ะอ๋อโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคนอนอิ่มกันยังอิ่มกันแล้วนะนี่อุ้ยตายเหรอเฮ้ยตายกันอีกแล้วว่ะ
เขาโดนบอดฆ่าพี่เขา
โอ้ โดนบอดฆ่าโอ้ อะไรเนี่ยสงสัยยังไม่ตื่นยังนอนไม่อิ่มพอโอเคโอ้ของฟูขนาดนี้ต้องที่หนึ่งแล้วแหละ
พี่เอาปืนอะไรพี่เอาเลย
อ่ะพี่ให้ปืนใครเอามั่งอันเนี้ย แล้วกระสุนไม่มีนะครับตัวใครตัวมัน
ใครเอานี้ไป
ไปแล้วพี่แปลงร่างละ แล้วมันเดินยังไงให้มันเนียนวะ
หนูจะนั่งฮอ
พี่จะเดินยังไงให้มันเนียนวะ ทดสอบความแม่นหน่อย อุ้ย นู่นตรงนู้นมีอยู่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งบอทหรือเปล่าวะเหมือนบอทเลย ไปเก็บมันนะไปเก็บมันนะนั่นแหละนู่นไงกี่ตัววะน่ะ หนึ่ง
พี่มีฮอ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 
สอง ทีม หนึ่งทีมหนึ่ง ผมมาเป็นทีมแล้ววะ โอ้เห็นดิครับเห็น อุ้ยโอ้โหทางไหนวะเนี่ยเยอะมาก โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่มีที่สร้างแล้วชิบหาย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 แล้วเดินพัดหลงกับเขาคนเดียว เอ้ยต้องชนะตอนนี้ต้องชนะ บอกเขานะครับแต่เราไม่ทำอะไรเลย โลกของ
โลจัดโลจัดโลจัด สวยพี่สวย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  สวย พี่ด้านข้างด้านหลังด้านหลังด้านหลัง สวย
ตัวปลอม
จบ จบ
ปลอมอีกแล้วเพนก่อนเพนทันเปล่าวะไม่ตายใช่ไหมโอ้โหไกลจัดอะไม่ตายใช่ไหม
ลองหาเรือดิ
ไม่น่าตายใช่ไหม เรือนู่น
เออพี่มีเรือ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 
เหลือใครบ้างเนี่ยใครขับเรือมันบ้างวะมาขับดิมาขับดิสลับที่ไงวะ
พี่
สลับ
พี่
เป็นทีมเวิร์กที่ดีมาก มีแววจะชนะครับแบบนี้ ตอนนี้ก็ รอดมาได้อยู่ ไหนที่เพิ่มเอ้ยนี่จุดอันนี้ปะชุบปะไปชุบไหมถึงปะ
ทุบทันป่ะล่ะพี่มันจะโดนวง
โอ้โหทันเปล่าวะไม่ทันไม่เป็นไรน้องดูวิธีการเล่นถูกต้องแล้วกัน ไปเรายึดตรงนี้แหละไปโหลมันยึดแล้ววะฮัลโหลหุ้ย เฮ้ยมันประมาทเว้ย เยี่ยม อุ้ยมีแก้อุ้ย อุ้ย
โอ้ย4 รุม 2 4 รุม 2คุณอนุบวกเหรอ
โอ้โหแม่งเอ้ยมันรู้สร้างไงวะ ไปเลยฆ่ามาน้องแต่พี่คอยสวดมนต์ภาวนาให้อย่างห่างๆเฮ้ยเก็บว่ะเก็บว่ะหลับเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับมีเหยื่อทั้งหมด1 2 3 4เหยื่อ4ตัว เราต้องเก็บให้ได้หมดเลยนะเราจะไม่ปล่อยให้รอดสักตัว เราจะไม่ให้พวกเขาฆ่ากันเองนะครับเราจะต้องเป็นฝ่ายฆ่าพวกเขาซึ่ง ผมก็ได้ shotgun มาแล้ว ถ้าได้ shotgun หมายความว่าพวกเขาจะชะตาขาดนะครับผม เฮ้ยบ้าตายได้ไงวะเอา warm โอเคเป็นการ warm ที่ดีนะก็ stream ตายไวมาก warm ก่อน warm อยู่ โหย ใจเย็นๆใจเย็นๆน้องถ้าพี่เอาจริงอะ100 ตัวพี่ก็ฆ่าได้ พี่ยังไม่เอาจริงสักทีแหละจะไม่มีคนได้ไงแถวเนี้ย ลงตั้งแต่แรกต้องมีอยู่แล้ว อยู่ไหนกันดิประเด็นเนี่ย อุ้ยอุ้ย เชี่ยสร้างขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้ชิบหายละ ขอหัวทีนึง ขอหัวทีเดียวพอ ขอหัว ไม่ได้ยิงมันสักนัด ตายอีกแล้วก็บอกว่า warm ไง warm ตาเดียวไม่พอหรอกน้อง เครื่องยังไม่ร้อนหรอก warm ตาเดียวอะที่มีคนลงแถวนี้นี่หว่า พี่เอาจริงอะนะครับน้อง วิโก้โฟนนะครับพี่เอาจริงอะเห็นไหมเห็น step พี่เปล่าอุ้ย I want some รู้เจอละเจอละ นู่นไอ้นู่นตายครับบอกเลย มันชะตาขาดแล้วถ้ามาเจอพี่นะ โอ้โหยิงเป็นประมาณ200นัดนะครับโดนนัดเดียว มันเอาว่ะมันเอาว่ะมันกล้าสวน คุณจะเล่นให้ได้ที่เท่าไหร่ครับที่หนึ่งดีครับถ้าเล่นไม่ได้ที่หนึ่งจะเล่นทำไมถูกไหมระดับเราแล้วต้องที่หนึ่งอย่างเดียว มันอยู่ไหนวะ งงว่ะ ยังมีคนอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เซ็งช่างมัน ยังมีอีกเหรอ ฟาร์มก่อนก็ได้วะ เฮ้ยโดนบอดฆ่าเฮีย มันแรงจังวะ อายุสลาตันกระสุนวงจักร เป็นไงครับกระสุนลมจักรบ้านนี้เลยปะล่ะนี่นะครับนี่จะเป็นผู้โชคร้ายนะครับที่มาอยู่ บ้านเดียวกับผมนะ ต้องบอกเลยว่าเขาชะตาขาดเรียบร้อยนะครับ เราแยกก่อนก็ได้ครับให้เขาไปเตรียมตัวนิดนึงจะถามว่าเฮ้ยโกงว่ะไม่ให้เตรียมตัวเลย เบื่อพวกมีข้ออ้างตอนนี้ก็เตรียมไปบวกได้แล้วมั้ง เฮ้ยอะไรวะ ไม่มีคำบรรยายใดๆเลยอะว่ะแบบเนี้ยเมาส์ไม่ดีป่ะวะ สงสัยต้องเปลี่ยนเมาส์แล้วแม่งเอ้ย ต้องเปลี่ยนเมาส์แล้วแบบเนี้ยทดสอบก่อนโดนหัวทุกนัดแล้วเปล่าหัวโอ้โหยังไม่โดนหัวเลยเฮ้ย กระสุนก็เบี้ยวเกินบางทีอะอวดดาบเหรอฮะเติมเงินแล้วคิดว่าเท่เหรอ เติมเงินไปยิงไม่โดนก็เท่านั้นนะเข้าใจเปล่า หลังนี้นะครับคนมาเยอะดีนะครับ และดูแล้วเรายังไม่ได้อะไรเลยวะ อาวุธ ลงไปด้านล่างเนี่ยแบบนี้ เฮ้ยชิบหายไม่มีปืนเลยตายตายตายแบบนี้ตาย แบบนี้ตายนะครับอุ้ยเอาช็อตกันมาสักอันก็ยังดีวะ เฮ้ย เฮ้ย skin เดิมเฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดนเลยแม่งเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยยิงไม่โดนจริงๆว่ะปกติผมไม่ได้เล่นทุเรศขนาดนี้นะเล่นประมาณนี้อยู่แล้ววะหาเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวที่จะมาลองเทคนิคใหม่ลุกนั่งนะครับลุกนั่งก่อนหาเหยื่อนะครับหาปืนก่อนละกันเฮ้ยเราจะฟันหัวมันก่อน ฟันหัวก่อนดีกว่า เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย เป็นไงล่ะไม่ยงไม่ยิงแล้วเอาดาบฟันแม่งอ๋อขวานครับไม่ใช่ดาบ พี่อาจจะต้องเล่นไมค์คราฟแล้วแหละถ้าทุบเก่งขนาดนี้เนาะใช่ปะ เป็นไงน้องพี่ไม่ใช้หรอกสเต็ปลุกนงลุกนั่งอะเอาขวานฟันเลยนะเอาจอบเฮ้ยเจอละ เป็นไงเป็นไงเป็นไง มาแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเมื่อกี้ต่อให้มานานแล้วครับ ว่าไม่น่าไปไกลเท่าไหร่น่าจะอยู่กันแถวนี้เฮ้ย ปืนสีน้ำเงินอุ้ย เฮียสะดุ้ง เฮียยิงเลยโคตรดังเลยเมื่อกี้ สะดุ้งเลยเว้ยเจอเหยื่อแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยว โห เอ้ยแม่งเอ้ยไม่เห็นน่ะ ลงมาเสียบไม่น่ารีบลงเลยว่ะถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างเงี้ย โหแม่งอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วอะเฮ้ยนู่นมีคนลงตรงนู้นเขาทำอะไรอะ ลงมาทำอะไรตรงนู้นอะเฮ้ยว่าไงนายบวกหน่อยไหมล่ะ เอามาขุดแข่งกันขุดไหมล่ะ โอ้ชิบหายแล้วมันได้ไอ้นี่โหดอยู่เดี๋ยวละ คือแม่งมีเกาะไงไม่งั้นมันตายแล้วเว้ย ใครบอกให้ผมย่อยิงวะ มารับผิดชอบสิได้ยินไหมครับได้ยินไหม เขาติ๊กเรียบร้อยแล้วเอ้ยเน็ตหลุดเฉย อะไรวะ <laughs> เอ้ยเน็ตหลุดเฉย อะไรของเขาวะเอ้ยมีงี้ด้วยเขาไม่ได้ละออกเฉยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วครับผมจะได้ไม่ต้องแบกเขาผมก็ได้เล่นแบบสบายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องแบบคอยห่วงเพื่อนนะเฮ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะต้องไปช่วยเพื่อน ผมจะได้แบบโซโล่คนเดียวเลยนะมาเหอะสองคนเป็นทีมก็มาเหอะไม่กลัวหรอกให้ squad 5คนเลยฮะ เฮ้ยจากไหนวะเอาละเอาละมีประเด็นละมีประเด็นทางสังคมเกิดขึ้นนะครับ เห็นดีครับรอเลยเดี๋ยว ฆ่าธรรมดาไม่ต้องฆ่าแบบนี้นะครับมันจะแบบเจ็บใจหน่อยให้เจ็บใจกันนิดนึงแบบว่าโคตรหยาบโหเฮียมากันสองตัวเลยว่ะมึงมาลุมเลยมะมาให้หมดมา เฮ้ยตัวปลอมอันนี้ตัวจริง อันนี้มันหยามกว่าวะเต้นด้วยนี่นะครับเมื่อกี้ ออกมาเล่นกับผมนะก็หลุดเมื่อกี้พี่แพ้เพราะน้องเลยอ่ะนี่ด่านะครับด่าแบบเสียงแบบนิดนึง น้องเขาจะได้ไม่ตกใจเดี๋ยวเรามาดู step น้องเขานะครับน้องเขาบอกว่าเขาเล่นพอได้อยู่นะ ถึงแม้ว่า skin เขาจะไม่ค่อยมีก็เหอะแบบว่าไม่เน้นเติมเงินนะครับไม่เน้น skin ครับเน้นฝีมือเน้น skill skin ไม่จำเป็น ไปแล้ววู้ เพนครับเพนได้ของแล้วเพน ปล่อยน้องเขาบวกเฮ้ยตกใจเฮ้ยน้อง น้องตายแล้วว่ะเดี๋ยว ไอ้หนูเดี๋ยวมาช่วยก่อนเฮ้ยน้องทำไมน้องทำแบบนี้ล่ะ เชี่ยเอ๋ยเชี่ยเอ๋ยเชี่ยเอ๋ย เดินแถวนี้ปะวะตายนะเอ้ยแล้วเดินทำไมหลุดโทษโทษโทษโห ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งมาสาธุสาธุอย่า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  แล้วบอกพอได้ไงครับลงมาตายเลยแบบนี้หมายความว่าไง น้องไหนบอกน้องโหดไงทำไมลงมาตายเลยนี่ทำเสียงแหลมนะครับแต่น้องเขาจะเครียดนะครับ อุ้ยได้ร่มศักดิ์สิทธิ์ละร่มแห่งความซวยนะครับบอกเลยครับเจ็บทีไรตายทุกทีทดสอบความแรง แรงไหมแรงไหมแรงไหมไหวไหมน้องแล้วก็ปลอมตัวมั่งดีกว่าเติม เติมเติม อ๋อขอบคุณมากน้อง มีการแบ่งปันน้ำด้วยนะ เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยน้องแข็งใจไว้ จะไปหาน้องไงวะที่ผ่านแล้วไปหาไงวะเนี่ยมันอยู่ไหนวะ แข็งใจไว้แข็งใจไว้หายใจลึกๆหายใจลึกๆน้องโดนอะไรยิงอ่ะอย่าบอกนะว่าบอทน้องโดนเอ้ยเจอละ ตับหนึ่งนะครับเป็นไงครับก็ไม่อยากจะอวดหรอกนะว่าพี่ก็แค่ สะกิดเองเมื่อกี้แค่เป่าเท่านั้นแหละเขาก็ตายแล้วนะโหดไหมโหดไหม โหดโชว์เขาหน่อยแล้วกัน ต้องบอกว่าเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีนะครับช่วยคนดูได้อย่างน่าประทับใจมากช็อตเมื่อกี้นะครับมาเดินในนี้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย ไปเลย เข้าปกติไม่ได้ต้องพังแบบรุนแรงแบบรุนแรงรุนแรงทุบไม่ได้เครื่องนี้ทุบไม่ได้ทุบให้หมด เฮ้ยน้องเขารู้ทางว่ะ ทุบได้ไหม เฮ้ยบวกอะไรกันอ่ะ มีตี้ลงประมาณสักหนึ่งตี้ได้ นะครับถ้าอยากลองของก็ลงมาบ้านเดียวกันเลยนะแค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะนะครับถ้าคิดว่าอยากเลิกเล่นแล้วนะเบื่อ Fortnite แล้วก็กรุณา ลงมาเลยมานี่มามานี่มา อ๋อ easy very easy ทำไมนะทำไมมันถึงได้โหดอะไรเกินมนุษย์มนาขนาดนี้วะคนเราเนาะ เบื่อจังเลยอะ บอทชัดๆหรือว่าคนละวะอุ๊ย โอ้โหแม่งหลายมุมเลยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนดิวะเปิดประตูไปเปิดประตูเปิดประตูพาพี่เข้าไปเปิดประตูพาพี่เข้าไป น้องทำอะไร อ้าว โอ้ย น้องอ่ะน้องไม่ช่วยพี่อ่ะ ทำไมทำแบบนี้ จริงๆน้องเปิดประตูก็ได้เว้ยแล้วพี่คานเข้าไปพี่แกเล่นจะแบกผมเข้าไปด้วยพี่ตายพี่ก็ยังคานได้อยู่แหมโอ้โหแบกเข้าไปเลยนะเดี๋ยวนะตั้งแต่น้องมาเล่นกับผมน้องเขาฆ่าได้ยังวะอ๋อเขาอาจจะไม่อยากแย่งฆ่าพี่ก็ได้เว้ยเพราะสังเกตหลายรอบแล้วเหมือนกับจะฆ่าก็ปล่อยให้พี่ฆ่าได้อ๋อโอเคสักพักน้องบอกว่าเปล่ากูไม่ได้ให้ครับกูยิงไม่โดนเอง <laughs> ลาพี่ไม่ได้เอง เราจะให้ปืนน้องเขาหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะหาว่าเป็นทีมเดียวกันไม่แบ่งอะไรเลยอ่ะอันนี้ไปครับเอาไว้ยิงปลานะครับ <laughs> รู้จิตใจทำด้วยอะไรวะฮะ อ่ะไปเปลี่ยนชุดหน่อยจะเดิมเติม งงงงทำเป็นงง ทำเป็นงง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 นะเอาสไนมานะไม่ต้องงงไม่ต้องงงทำการใส่ชุดนะครับเพื่อความเนียน อย่าเอาแต่ใช้กำลังครับใช้สมองด้วยนะเกมเขามีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไปเนาะเกมไหมจำไว้เอาไปแล้วเอาไปใช้นะเทคนิคพวกนี้เฮ้ย ทดสอบหน่อยว่ามันดีจริงหรือเปล่า โอ้เอ้ยแม่งยืนอยู่ตรงโต้ฮะกูยังยิงพลาดอีกเหรอวะกะวิธีแบบเขาเรียกว่าอะไรเราคิดเผื่อเยอะไปอะแล้วว่าแรงโน้มถ่วงในเกมนี้มันจะเยอะคือมันจะได้บวกปะวะเดินไปเดินมาแบบเนี้ยฮะสักทีเหอะสักทีเหอะอยากสอยคนจริงๆอะไม่เอาหุ่นยนต์อะไม่เอาบอทไปละไม่รอน้องละพี่ไปบวกแล้วพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับไม่ได้ฆ่าคนรู้สึกมัน ไม่สบายใจนะเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ ตอนนี้ครับผมทำการแยกกับน้องแล้วครับเนื่องจากน้องเขาอะไรอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วผมอึดอัดนะครับไม่ไหวมันหายใจไม่ออกไม่ได้ฆ่าคนนะครับฆ่าคนหนึ่งครั้งเหมือนผมได้ออกซิเจนเพิ่มหนึ่งครั้งเฮ้ยตายแล้วแม่งเอ้ยตายอีกแล้ว น้องหายใจไว้น้องน้องหายใจไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ไอ้หนูยื้อไว้โดนอะไรตายวะน่ะตกมาตายปะน่ะไม่มีใครเลย โดนใครฆ่าวะนะฮะอะไรวะน้องเขาโดนอะไรวะไม่มีใครเลยเอ้ยตกมาตายจริงนะแบบเนี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาเล่นพอได้ด้วยนะ ประชดดีกว่าแบบเนี้ย ไม่กูพาใครมาเล่นด้วยวะเนี่ย โอ้ย นี่ทำเป็นม้วนตัวทำเป็นเขินครับเขินทำเป็นโชว์สเต็ปนะครับ เพิ่งตายไปเมื่อกี้เฮ้ยขอปืนนี้น้อง น้องเปิดกล่องครับแต่เราเอาของข้างในบวกดีกว่าไม่ไหวแล้วโอ้โหของแบบโคตรฟูบอกเลยถ้าแพ้ก็ไม่ต้องโทษของแล้วโทษที่ตัวเองแล้วถ้าแบบเนี้ยนะเฮ้ย ทำไมกูไม่ใช้ RPG ยิงอัดมันวะตอนที่เปิดแล้วอะอะไรของกูวะกดสิครับกดพร้อมเร็วตาสุดท้ายแล้วคุณนิวบี้โปรดทราบคุณนิวบี้กรุณากดเตรียมพร้อมเราจะชนะกันแล้วเลือกสักที่เลือกสักที่ แม่เมยคนละทางเลยโอเคประชาธิปไตยนะครับไปเสียงข้างมากดูนะครับเป้าหมายของผมตานี้นะคงไม่ชนะว่ะเอาเป็นว่าเราจะเอาแค่ โอ้โหเล่นในมือถือด้วย โคตรสุดยอด <laughs> เล่นในมือถือด้วยว่ะ เฮีย โอ้ยคำหยาบโคตรตบปากโอเคครับคือต้องบอกว่ามีคนเล่นในคอม2คนนะครับทีมผมในมือถือคนหนึ่งในเพย์คนหนึ่งเพย์อะพอได้อาจจะไม่ได้ดีเท่าคอมหรอกแต่ว่าในมือถือนี่อาการหนักเลยอะมือถือนี่แบบว่าโอ้หนักอะเอางี้ดีกว่า ที่ผายแล้วมันได้ปืน ลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมมัน ลุมมันลุมมัน ลุมมันลุมมันลุมมัน ตายไปครับ1คน ไม่ได้ครับเราอย่าปล่อยให้รอดโคตรชอบซ้ำเลยรู้ป่ะผมไม่ได้แบบว่าบางทีแบบไม่บวกต่ออ่ะแบบต้องเอาตัวนี้ให้ตายอ่ะเฮ้ยหลับแล้วว่าหนึ่งคนแข็งใจไว้แข็งใจไว้ ไปละไปช่วยเขาไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไปเร็วเร็วเร็ว โอ้โหแม่งนิดเดียวเองไอ้ห่าเอ้ย คำหยาบอีกแกกูพยายามไม่พูดละแต่ feel มันได้ มึงต้องตายครับยังไงมึงก็ต้องตายครับกูไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนนะ จังหวะนี้ปกป้องด้วย โอ้โหชุบสองคนเลยทีเดียวเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยลูกกระสุนหมดโอ้ยอะไรวะ โอ้ ลูกกระสุนหมดเฉยคือลูกกระสุนแม่งหมดอะแล้วแบบว่าปืนก็มีเยอะแยะเราไม่รู้อะมันก็ยิงไม่ออกบ๊ายบายทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ